สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องและเพื่อนๆ ทุกๆท่านนะครับ วันนี้มารีวิวไนท์ร้อยสิบ ท้ายเวฟนะครับ ไนท์ท้ายมน ตัวทนตัวประหยัดเช่นกันนะครับเป็น เป็นไนท์ร้อยสิบซีซีเป็นรถมีคาดมือนะครับ เป็นไนท์ตัวทนจริงๆนะครับไนท์ตัวนี้นะครับใคร ใครที่เคยใช้ก็จะรู้นะครับว่า ไนท์ตัวนี้ ทนจริงๆนะครับ เป็นรถบ้านๆเป็นรถเดิมๆเป็นรถรีวิวตามสภาพขายตามสภาพรีวิวน้ำยังไม่อาบนะครับผม อ่าเป็นรถเป็นรถคนมีอายุแล้วล่ะครับเป็นรถแถวบ้านเรานี่แหละครับ ได้มาก็เลย <laughs> ยังยังไม่ได้แบบว่าเก็บงานแบบเต็มร้อยครับก็เก็บงานพอพอนิดหน่อยๆครับ ก็เอามาขายก่อนจะเก็บงานให้มันเต็มร้อยนะครับ เดี๋ยวเรามาชมรอบๆคันกันนะครับ ไนท์ร้อยสิบคันนี้เป็นรถบ้านๆเป็นรถเดิมๆนะครับเอกสารเล่มชุดโอนครบ เครื่องดี ภาษีหกเจ็ดนะครับ เอกสาร เล่มชุดโอนครบนะครับ รับประกันการโอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็นรถเป็นรถเดิมๆนะครับ เครื่องเดิมกองเดิมคาบูเดิม นะครับ เป็นรถบ้านใกล้เรือนเคียงนี่แหละครับ อุบลราชธานีนะครับ รีวิวน้ำไม่อาบนะครับ ต่อภาษีใช้งานได้เลยนะครับ ภาษีหกเจ็ด เอกสารเล่มชุดโอนครบนะครับราคาบ้านๆราคาเบาๆเรานี่แหละครับ ดิดเบรกหน้าหลังดำครับ เครื่องเดิมๆเครื่องแห้งๆกองเดิมคาบูเดิมนะครับ ชุดสีก็แท้ติดรถนะครับ ก็ยัง ตามสภาพอยู่นะครับ สามจุดไม่เชื่อมนะครับ ยังยังไม่ได้ล้างไม่ได้ขัดยังไม่ได้อาบน้ำนะครับ แบตไม่มีนะครับ เข็มไม้ไม่หัก เข็มน้ำมันไม่หัก กระบอกตัวนี้นะครับ ครอบครอบไม้ตัวนี้มีมีเปลี่ยนนะครับ ถ้าถ้าของท่านใด หมองๆอย่างนี้มีมีของใหม่แล้วก็มีของแท้ด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับสำหรับรถ Honda Night นะครับ ตัวนี้มีมีเปลี่ยนนะครับ เป็นของแท้เลยนะครับ ราคาไม่แพงครับ ท่านใดใช้งานอยู่สนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้คุยได้นะครับ ไนท์เป็นรถสีเกียร์สีจังหวะนะครับ เป็นรถร้อยสิบซีซี นะครับ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันนะครับ โอ้ ก็สภาพตามนี้เลยนะครับ เป็นรถคนแก่ใช้งาน และก็ และก็ไม่ได้ใช้งานครับ จอดไว้นานนะครับ จอดไว้หลายปีนะ จอดไว้ประมาณ สองสามปีนี่แหละครับ พอดีผมผ่านไปเห็นก็เลย แวะสอบถามครับ ก็พอดีได้มาให้พี่น้องได้ชมพอดีนะครับ โช้คหน้าหลังก็ใช้งานได้ปกตินะครับ เบรกเบรกหน้าใช้งานยังไม่ได้ แต่ว่าเบรกหลังใช้งานได้ปกตินะครับ ใครหาใส่พ่วงก็ ติดต่อสอบถามมาได้นะครับ รถอยู่จังหวัดศรีสะเกษอำเภอกันทรารมในคันนี้ราคา เจ็ดพันเก้าร้อย นะครับ เอกสารชุดโอนครบเจ้าของเซ็นกับมือเลยนะครับ มี เล่มเขียว หนังสือมอบอำนาจ ใบโอนจากขนส่ง แล้วก็สำเนาบัตรนะครับ แล้วก็บ้าน บ้านเจ้าของก็อยู่ไม่ห่างผมนะครับ สามารถว่าตามชุดโอนได้ตลอดนะครับ จึงใช้คำว่ารับประกันการโอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ พี่น้องท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้คุยได้นะครับสำหรับสายไนท์นะครับ เป็นรถบ้านๆ รถสวยๆ รถเดิมๆ แล้วก็ราคาเบาๆ แล้วก็ภาษี ภาษีก็ได้ด้วยนะครับ คันนี้ได้หลายอย่างนะครับ เพียงแต่ว่ารูปลักษณ์ไม่สวยแค่นั้นนะครับ ก็เหมือนผ้าขี้ริ้วห่อทองนี่แหละครับ พี่น้องสนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับ ก็แค่หุ้มเบาะใหม่ หุ้มเบาะใหม่อย่างเดียวก็ดูดีแล้วครับ เพราะว่าอื่นๆก็ก็ได้อยู่นะครับ หุ้มเบาะหรืออย่างมากก็เปลี่ยนครอบไม้ตัวนี้แหละครับ ก็มีสองรายการนะครับ หรือจะใส่แฟริ่งล่างหรือว่าอกไก่อย่างนี้ก็ได้ครับ อะไรอะไรก็มีพอหาได้อยู่นะครับ ท่านใดสนใจ ก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับ รถอยู่จังหวัดศรีสะเกษอำเภอกันทรารม ในร้อยสิบท้ายมนตัวทนตัวประหยัดคันนี้ เครื่องตามภาพภาษีหกเจ็ดเอกสารชุดโอนครบ ราคา เจ็ดพันเก้าร้อย นะครับ รถภาษีเต็มเล่มโอน ก็นานๆจะมีมานะครับพี่น้องท่านใดสนใจก็ อย่าอย่าคิดนานนะครับ ช่างปัญญาพาทำซื้อจริงขายจริง ส่งจริงนะครับ สำหรับรีวิวในคันนี้ก็จบแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาอัปเดตนิดนึงนะครับ เมื่อวานนี้ผม ไปส่งรถ สองคันนะครับ คันสปาร์คนานสปาร์ค ไปส่งที่วังหินนะครับก็ขอบคุณนะครับ ที่วางใจใช้บริการไปส่งถึงหน้าบ้านหน้าเฮือนเลยนะครับก็จ่ายเงินหน้าบ้านไม่มีมัดจำโอ้ยขอบคุณเฮียบักหลายเด้อครับบ้านเพิ่นหลังบักย้ายนะครับเป็นเฒ่าแก่ใหญ่นะครับแล้วก็ <laughs> บ้านเพิ่นลมเย็นขนาดนะครับผมโอ้ยลมลื่นลมเย็นนะครับเป็นตาอยู่ดีมีแห้งเป็นตาอายุมันควรยืนก็ขอบคุณช่างใหญ่เฒ่าแก่ใหญ่แล้วก็เฮียนะครับผมที่วางใจใช้บริการ เพิ่นว่าติดตามมาโดนติดตามมานานแล้วล่ะแต่ว่าโทรมาบ่ทันหมู่จ้าเถื่อเพิ่นว่าครับแต่เพิ่นก็บ่ละความพยายามก็เอาจนได้นะครับก็ขอบคุณเฮียทาง ทางวังหินหลายๆนะครับผม โอกาสหน้าฟ้าใหม่คิดว่าจะ มีโอกาสได้ใช้บริการกันอีกนะครับสำหรับเมื่อวานนี้ก็ขอบคุญขอบคุณหลายๆนะครับ อีกท่านหนึ่งนะครับไปส่ง ทางบุรีรัมย์นะครับ <laughs> อำเภอประโคนชัยนะครับ พอดีออกจากบ้านเฮียวังหินแล้วนะครับก็ออกมาถนนเส้นสองสี่ ป๊าดโถพี่น้องที่ว่าประเทศเฮาจนก็บ่แม่นเด้ ว่าคนอีสานเฮาเฮาทุกข์ก็บ่แม่นดอกรถจนบ่มีฮอดบ่อนสิแล่นแหมครับรถหลายหลายไหมครับขาไปนะครับ ผมติดไฟแดงอยู่อยู่หลายหม่องนะครับแต่ว่าหม่องที่จำได้นั่นอยู่ประโคนชัยนะครับ ติด สามสี่ เทื่อแล้วยังยังบ่ทันฮอดหม่องเลี้ยวอยู่ มันต้องต้องเลี้ยวขวาจากจากแยกประโคนชัยเข้าไป อ่าหลายกิโลเติบนะครับ ที่นี่ก็รถติดขนาดนะครับก็เขาไปฮอดเพิ่นก็ขอบคุณหลายๆนะครับป๋าทางประโคนชัยนะครับพี่ๆน้องๆทางประโคนชัยนะครับ ก็ไปส่งฮอดหน้าบ้านบริการฮอดหน้าเฮือนก็ บริการไปฮอดไปถึงก็ยิ้มแย้มแจ่มใสนะครับก็ขอบคุณน้ำเย็นทั้งสองหม่องนะครับ น้ำเย็นทางเฮียวังหินก็น้ำเย็นเย็นนะครับทาง ป๋าทางอ่าประโคนชัยก็น้ำเย็นเย็นนะครับก็ขอบคุณหลายๆนะครับเมื่อวานนี้บรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนฮ้อนอบเอานะครับจนฮ้อนตอนนี้ละตอนนี้ก็ยังโอ้ยฮ้อนอบเอาคือฝนสิตกแต่ว่าหากว่าท่านตกนะครับแต่ว่าเมื่อวานนี้ผ่านมาในทางก็มีฝนตกอยู่นะครับแถวออกจากประโคนชัยมา ครึ้มฟ้าครึ้มฝนก็ฝนตกลงมาอยู่นะครับก็ พี่น้องแถวนั้นก็ลุ่มเย็นอยู่นะครับ แต่ว่าทางบ้านช่างปัญญา ยังบ่ตกอยู่พี่น้อง ว่ามันนอนเคียงข้างพระอาทิตย์เมื่อคืนนี้โอ้ยฮ้อนเอาเหนียวเหนอะหนะขนาดนะครับจักสิลงเม็ดมือใดนะครับผมนี่คือภารกิจที่ไปหมู่บ้านนี้นะครับ ส่วนภารกิจ รถที่ยั่งอยู่นะครับกับคันที่ผมรีวิวหมู่บ้านนี้เรียบร้อยถ่ายมุ่นกับยั่งนะครับ ราคา แปดพันเก้าร้อย นะครับแล้วก็ อาร์ ซี สองคัน อาร์ ซี ร้อยคันหนึ่ง อาร์ ซี แปดสิบคันหนึ่งนะครับราคา หกพันห้าร้อย ก็ยังอยู่นะครับ แล้วก็ทักซิโด ภาษีหกแปดก็ยังอยู่นะครับ แล้วก็อีกคันก็คือ ในลอยลอยเส้าหายังอยู่สองคันนะครับราคา แปดพันเก้าร้อย ขาดมือคันหนึ่งขาดเท้าคันหนึ่งนะครับ แล้วก็คาดซิกยกล้อคันดำนะครับคันนั้นก็ยังคือกันนะครับแล้วก็คาดซิกที่เป็น บิ๊กบลูนะครับก็ยังอยู่นะครับภาษีหกแปดคือกันนะครับทั้งสองคันนะครับ เอกสารชุดโอนครบนะครับ ราคา แซด เอ็กซ์ หนึ่งร้อยห้าสิบคันแดงนะครับ นี่คือรถที่ยังอยู่นะครับ ถ้าพี่น้องมาคันใดสนใจคันใดก็ติดต่อสอบถามมาได้คุยได้นะครับ แถวอีสานบ้านเฮาผมไปส่งเองนะครับภาคใต้ภาคเหนือภาคกลางก็มีรถตู้ทึบไปส่งไป บริการนะครับแต่กับโปรโมชั่นเดียวกันนะครับคือมีเก็บเงินปลายทางทุกทุกคันนะครับผม ส่วนอีสานบ้านเฮานะครับผมไปส่งเองก็มีขายมีแหลกมีเทิร์นได้นะครับพี่น้องสนใจจะแลกจะเทิร์นจังซี่ก็ติดต่อสอบถามมาได้คุยได้นะครับที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง สอง แปด หนึ่ง สอง ห้า เก้า สี่ รถก็คือรถได้พี่น้องคันจอดอยู่ซื่อๆบ่ใช้งานมันรถได้ ก็อย่างเช่นว่าจอดไว้โดนคนบ่อยู่ เขาก็ลักกองไฟประมาณจังซี่ก็มีนะครับ หรือว่าหนูก็กัดสายไฟเสียหายจังซี่ก็มีนะครับ พี่น้องจะขายจะแลกจะเทิร์นก็ติดต่อสอบถามช่างปัญญาพาทำได้นะครับ รับฮอดบ้านบริการฮอดหน้าเฮือนนะครับ พี่น้องสนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับ ส่วนอีสานบ้านเฮานะครับ ผมไปส่งเองนี่คือบ่บ่ให้มัดมัดจำนะครับ แค่พี่น้องโทรมาสั่งจอง โทรมาแจ้งจำความจำนงว่าจะเอาคันนี้เหมาะเจาะ มั่นใจแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับก็แค่โทรมาจองมัดจำมัดใจกันแล้วก็ ผมก็จะออกไปส่งนะครับมื้อนี้ว่างนะครับบ่ได้ไปไสเพราะว่ามื้อนี้เป็นเป็นวันเสาร์นะครับ เสาร์อาทิตย์นี่ก็ก็สิแม่นบ่ได้ไปไสแล้วครับจะอยู่บ้านอยู่เรือนนี่แหละครับบ่ได้อยู่บ้านหลายมื้อแล้วนะครับ โปรแกรมส่งรถก็ยังบ่ทันได้มีนะครับยังว่างอยู่ พี่น้องอ้อมๆแอ้มๆจะให้ไปส่งก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับผม ส่วนพี่น้องจะเข้ามาเบิ่งรถก็เข้ามาได้นะครับมื้อสองมื้อนี่คือสิบ่ได้ไปไสดอกนะครับผมก็โทรมาบอกก่อนเนี่ยก็จะดีนะครับผู้ใดมาเบิ่งรถ <laughs> ผู้ใดจะเข้ามาเบิ่งรถก็ดีนะครับ ส่วนผู้มาผู้มาบ่แจ้งนะครับบ่พ้อผมหลายเทื่อแล้วก็มีเด้ มาสามเทื่อแล้วยังบ่ทันพ้อกันอยู่ก็มีนะครับผมก็ บ่เป็นหยังเพิ่นว่ามาเล่นมาหัวซื่อๆเพิ่นว่าครับ <laughs> ว่ามาเยี่ยมบ้านมามาเยี่ยมบ้านช่างปัญญานะครับมาเห็นบ้านซื่อๆก็กลับจังซี่บ่ปานผู้สาวไปหาผู้บ่าวเนาะ บ่เห็นหน้าเห็นแต่หน้าก็พออยู่เพิ่นว่าเห็นแต่สินผาดหัวปานใดนั่งนำเพิ่นว่าจังซั่นบ่เฮ้อ ก็โทรมาแจ้งให้เด้อพี่น้องจังสิได้พ้อกันจังสิได้คุยได้ เจรจาถามข่าวกันนะครับ ถ้าว่าซั่นก็บ่ได้พ้อได้ถามกันเด้ครับพี่น้อง จังใดก็แจ้งมานะครับเอาในคันนี้นะครับผมร้อยสิบซีซีนะครับเอกสารครบเล่มโอนภาษีหกเจ็ด ราคา เจ็ดพันเก้าพี่น้อง ผ้าขี้ริ้วห่อทองรถงามๆเด้อครับเด้อ ผู้ใดสนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับผม สำหรับมื้อนี้ก็สิได้อำลาพี่น้องไปแต่เพียงเท่านี้นะครับมื้อใหม่วันหน้า ก็สิหวนมาคือเก่านะครับสำหรับมื้อนี้ก็ ขอบบุญขอบคุณพี่น้องสู่ผู้สู่คนนะครับที่ติดตามรับชมรับฟังมาโดยตลอดนะครับ แล้วก็ทุกทุกท่านทุกๆคอมเมนต์ทุกๆเสียงทุกๆสายทุกๆรูปหัวใจนะครับที่ให้กำลังใจมานะครับ แล้วก็ ทุกๆท่านที่อุดหนุนทางช่องนะครับก็ขอบคุณหลายๆนะครับบ่ว่าสิเป็นภาคใต้ภาคเหนือ ภาคภาคตะวันออกภาคกลางทุกๆภาคนะครับทุกๆภาคส่วนพี่น้องเฮาสู่ผู้สู่คน นะครับผมแล้วก็สำคัญก็คือผู้ติดตามนะครับติดตามอยู่นำกันมา สองสาม ปีแล้วก็ขอบคุณหลายๆนะครับที่ ให้กำลังใจให้แรงใจกับ พ่อใหญ่ปัญญาเฒ่าๆแก่ๆแล้วนะครับผม ก็ขอบคุณบักหลายนะครับผมสำหรับมื้อนี้ก็ อยู่ดีมีแห้งนะครับมื้อใหม่วันหน้าสิหวนมาคือเก่ารถคันนี้ราคา เจ็ดพันเก้าร้อย นะครับ สำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับ